สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันพุธที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว BoonNews ค่ะ ซึ่งในช่วงนี้คุณผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทางช่องทางของ Facebook BoonNews YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน zoom072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะก่อนที่จะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจ BoonNews ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโยกับบทที่ว่า เรามีภารกิจที่จะต้องทำแข่งกับเวลา วิบากกรรมที่จะต้องมีติดตัวเรามาเป็นระเบิดเวลาตลอดเวลาเลย ลูกๆทุกคนจะต้องทำอย่าอยู่กันเฉยๆนะ ต้องทำควบคู่ไปทั้งปฏิบัติธรรมภายในและภายนอก ต้องไปทำหน้าที่ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรด้วย นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องนึกให้ได้อยู่ตลอดเวลา และอย่าลืมว่าที่พักกลางทางของเราอยู่ที่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ เราจะต้องไปรวมกันอยู่ที่ตรงนั้น แล้วก็อย่าไปตามลำพัง หอบไปทั้งครอบครัว หมู่ญาติสนิทมิตรสหายอะไรต่างๆ พวกที่เป็นที่รักของเรา หอบเอาขึ้นไปให้หมด จะต้องประคับประคองไป ไม่ว่าจะเหนื่อยยากเพียงไหนก็ตาม ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวแรกของวันนี้ค่ะ เป็นข่าวของทางวัดพระธรรมกาย ได้จัดพิธีบรรพชาในโครงการอุปสมบทหมู่บูชาธรรมครบรอบ 106 ปี วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายค่ะ โดยพิธีกรรมเริ่มด้วยนาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทหมู่บูชาธรรมครบรอบ 106 ปี วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พร้อมด้วยท่านเจ้าภาพและผู้ปกครอง ได้ประคองผ้าไตรและบาตรร่วมเดินเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้า1 ล้านพระองค์ด้วยใจที่สงบนิ่งก้าวเดินอย่างสงบเสงี่ยมสง่างามด้วยความปลื้มปิติในบุญใหญ่ก่อนที่นาคธรรมทายาทประกอบพิธีวันทาเจดีย์ด้วยใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ภาคสายเป็นพิธีขอขมาผู้ปกครองและมอบผ้าไตรแก่นาคธรรมทายาท ณ มหารัตนวิหารคต 30 วัดพระธรรมกาย ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญอีกช่วงหนึ่ง โดยเฉพาะผู้ปกครองที่ต่างรอคอยวันนี้ พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่บุตรจะได้กล่าววิสุทธิวาจา ขออโหสิกรรมที่เคยผิดพลาดล่วงเกินต่อพ่อแม่ผู้ปกครองผู้มีพระคุณ เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ของชีวิตพรหมจรรย์จะเป็นเหมือนการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในชีวิตสมณะที่สดใสดีงาม สว่างไสว บนหนทางการสร้างบารมีที่มีแต่ความสงบ ในช่วงพิธีกรรมบรรยากาศเป็นไปด้วยความปลื้มปิติของเหล่านาคธรรมทายาทผู้ปกครอง คณะญาติ รวมทั้งท่านเจ้าภาพผู้มีบุญที่ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ เผยให้เห็นบนใบหน้าและแววตาที่เปี่ยมสุข พร้อมกันนี้คณะผู้ปกครองก็ได้มอบบาตรและผ้าไตรแด่นาคธรรมทายาทเพื่อใช้เป็นเครื่องอัฐบริขารในเพศสมณะ จากนั้นเป็นพิธีขอบรรพชา โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสังฆรักษ์รังสฤษฎิ์อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นพระอุปัชฌาย์โดยนาคธรรมทายาทได้เปลี่ยนภาพกาสาวพัสห่มกายเหลืองทองอร่าม สีของผู้รู้ภัยในวัฏสงสาร เป็นประดุจธงชัยแห่งพระอรหันต์ ทั้งนี้พระอุปัชฌาย์ได้กล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่าแก่สามเณรธรรมทายาทเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องดีงาม ต่อด้วยพิธีถวายบาตรแด่สามเณรโดยพ่อแม่ผู้ปกครองและสาธุชน ได้น้อมใจถวายบาตรแด่สามเณรธรรมทายาทด้วยสองมือ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์อันงดงามในพระพุทธศาสนา อย่างความปลาบปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ และสำหรับโครงการอุปสมบทหมู่บูชาธรรมครบรอบ 106 ปี วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย มีวัตถุประสงค์เพื่อบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ในวาระครบรอบ 106 ปี วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย นอกจากนี้ผู้เข้ารับการอบรมยังได้รับการฝึกฝนอบรมตนเอง ด้วยการศึกษาธรรมะทางภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ให้มีความเข้าใจในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง อีกทั้งผู้เข้ารับการอบรม รวมถึงบิดามารดา และผู้สนับสนุนการบวชทุกท่าน ก็จะได้รับบุญกุศล และอานิสงส์การบวชไปด้วย และเมื่อจบโครงการแล้วค่ะ ยังสามารถนำธรรมะที่ได้ศึกษามาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต เพื่อความสุขความเจริญในชีวิตต่อไป
ดีใจมากค่ะ ที่ลูกตัดสินใจบวช เพราะว่าเรารอวันนี้มานาน ที่เขาจะพูดว่าเขาจะบวช เขาบอกว่าลองดูสักตั้งเขาว่าอย่างนี้ แม่ก็ดีใจ ก็แอบน้ำตาซึมเหมือนกันค่ะ อยู่บ้านน่ะ เพราะเราปลื้ม ที่ลูกคิดได้ ค่ะ คนเป็นแม่เนาะ ก็อยากให้ลูก เดิน ในสิ่งที่ดี แม่เดินทางมาจากขุนหาญค่ะ จังหวัดศรีสะเกษ คือมันก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะ ที่เราจะได้เห็นลูกเราห่มผ้าเหลือง ก็รู้สึกปลื้มมากๆค่ะ ดีใจสุดๆเลยค่ะ ที่เห็นลูกจะได้ห่มผ้าเหลือง บวชโครงการในครั้งนี้ ถ้าเป็นไปได้อยากให้เขาอยู่ต่อ ถ้าบุญเขามีนะ แม่เชื่อว่าวัดพระธรรมกาย จัดโครงการนี้ขึ้นมา แม่เชื่อว่า จะขัดเกลาให้คนเป็นคนดีได้ค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนเขาได้ค่ะ ก็อยากขอบพระคุณ ทางวัดมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีโครงการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้น ให้พระลูกชายได้บวช คือมันก็เป็นบุญเนาะ เขาไม่เคยว่าอยากบวช แต่จู่ๆเราพูดแค่คำสองคำ เขาก็ตัดสินใจได้ คิดว่าณตอนนี้ บุญที่แม่ทำมันส่งผลจริงๆค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่านานๆจะได้มางานบวชที่มีจำนวนผู้บวชจำนวนมากค่ะ ก็ได้มาเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ค่ะ แล้วก็รู้สึกประทับใจมากเลย มีผู้คนจำนวนมาก แล้วก็เดินได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ได้มาถวายพระไตรนะคะ แล้วก็ได้เป็นเจ้าภาพในงานก็รู้สึกภูมิใจอะค่ะ เพราะว่าครั้งหนึ่งเราก็ได้มาเป็นเจ้าภาพแล้ว ที่บ้านก็ไม่ค่อยมีผู้ชายตรงนี้ เราได้มีโอกาสตรงนี้เราก็ถือว่าเราดีใจค่ะ เป็นบุญอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าโอกาสที่เราจะบวชเนี่ยไม่มีเลย เราได้มาเป็นเจ้าภาพตรงนี้ แล้วก็ได้สืบสานอายุพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ เป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะ คือ ทำให้ผู้ที่ไม่มีโอกาสได้มีโอกาสบวชนะคะ ผู้ที่ไม่มีปัจจัยก็มีโอกาสได้บวชตรงนี้ค่ะ แล้วทำให้บุคคลที่เขาได้มาบวชอะค่ะ เขาได้มาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในทางพระพุทธศาสนา เพื่อในครอบครัวเขาด้วย เพื่อคุณพ่อคุณแม่เขาด้วย แล้วก็ สิ่งแวดล้อมของเขาค่ะเรื่องความประพฤติปฏิบัติในสังคมด้วยอะค่ะก็ครอบคลุมไปซะทุกอย่างเลย เรื่องทุกอย่างเขาก็อาจจะออกไปถ้าเกิดลาบวชแล้วเขาอาจจะไปเป็นบุคลากรที่ดีในสังคมค่ะเป็นกัลยาณมิตรกัน ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะที่ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้วได้จัดพิธีขอขมามอบบาตรและผ้าไตรในโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทประจำเดือนกันยายนค่ะ โดยนาคธรรมทายาทได้แปรแถวอย่างเป็นระเบียบเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่จะเปล่งวาจากล่าวคำขอขมาผู้ปกครองจากใจอันบริสุทธิ์โดยพิธีกรรมนี้เกี่ยวเนื่องด้วยการดำเนินชีวิตในสังสารวัฏที่ต่างเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมาทั้งที่ระลึกได้หรือระลึกไม่ได้ก็ตามทั้งในภพชาตินี้หรือหลายภพหลายชาติที่ผ่านมา แต่เมื่อมาถึงวันนี้นาคธรรมทายาทก็ได้มีความตั้งใจขอขมาลาโทษผู้ปกครองคณะญาติและทุกๆท่านเพื่อตัดกระแสวิบากกรรมดังกล่าว และเพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เพศสมณะค่ะ จากนั้นคณะผู้ปกครองก็ได้มอบผ้าไตรและบาตรแก่นาคธรรมทายาทเพื่อเป็นเครื่องอัฐบริขารในการดำรงตนในชีวิตสมณะ ก่อนที่จะได้เดินทางไปประกอบพิธีอุปสมบทณวัดบ่อทองจังหวัดปทุมธานี โดยนาคธรรมทายาทพร้อมด้วยผู้ปกครองและสาธุชนได้ร่วมพิธีเวียนประทักษิณรอบโบสถ์ซึ่งบรรยากาศค่ะก็เป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ หลังจากนั้นได้ประกอบพิธีบรรพชาและอุปสมบท โดยหลังจากนี้พระธรรมทายาททุกรูปก็จะได้รับการฝึกฝนอบรมตนเองและเรียนรู้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและที่ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้จัดงานบุญล้านนาประจำเดือนกันยายนพร้อมทั้งพิธีทอดผ้าป่าเนื่องในวาระฉลองครบรอบ 37 ปีธุดงคสถานล้านนาและพิธีมอบกองทุนการศึกษาพระบาลีค่ะ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้ร่วมเจริญชัยมงคลคาถาฉลองครบรอบ 37 ปีแห่งการก่อตั้งธุดงคสถานล้านนาซึ่งเป็นบุญยสถานเผยแผ่ธรรมวิชาธรรมกายในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยเป็นแห่งแรก จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าฉลองครบรอบ 37 ปีธุดงคสถานล้านนา โดยคณะท่านเจ้าภาพได้อัญเชิญผ้าไตรและวางที่แท่นผ้าป่าเบื้องหน้าคณะสงฆ์ พร้อมกันนี้กัลยาณมิตรดิษพงษ์เรืองฤทธิเดชได้นำสาธุชนกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้ร่วมพิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยพิธีถวายรัตนบุปผาบูชาพระรัตนตรัย พิธีถวายคิลานเภสัช พิธีถวายปัจจัยไทยธรรม พิธีถวายกองทุนการศึกษาพระบาลี พิธีถวายค่ายานพาหนะ พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นคณะเจ้าภาพได้ถวายดอกไม้และไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ รวมถึงสาธุชนทุกท่าน ก็ได้ถวายปัจจัยในพิธีฉลองครบรอบ 37 ปีธุดงคสถานล้านนาค่ะ พร้อมทั้งถวายกองทุนการศึกษาพระบาลี และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสร้างบุญใหญ่ในวันนี้ ซึ่งธุดงคสถานล้านนาได้ดำเนินการก่อสร้างมาครบ 37 ปี ก็เพื่อให้ทุกคนในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยได้มาสั่งสมบุญ และเรียนรู้การปฏิบัติธรรมตามหลักวิชาธรรมกายที่หลวงปู่วัดปากน้ำท่านได้ค้นพบเพื่อให้เข้าถึงความสุขภายใน เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน และร่วมกันขยายพระพุทธศาสนาให้มั่นคงในดินแดนล้านนาต่อไปค่ะ ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีถวายกองทุนการศึกษาพระบาลีแด่พระมหาปริญญาธรรม ซึ่งพระสงฆ์และสามเณรได้บวชจากโครงการสามเณรลูกแก้วธุดงคสถานล้านนา และได้ไปศึกษาพระปริยัติธรรมต่อที่วัดพระธรรมกาย จนได้เป็นพระมหาปริญญาธรรม ได้กลับมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับสาธุชนทุกท่าน ให้ได้ถวายทายธรรมและทุนการศึกษาแด่พระภิกษุผู้เป็นมหาปริญญาธรรม ในการนี้ผู้แทนมหาปริญญาธรรมได้กล่าวความประทับใจของท่านที่มีต่อธุดงคสถานล้านนา และท่านสาธุชนที่เป็นผู้สนับสนุนทุกๆท่าน การศึกษาพระบาลีเป็นสิ่งที่ยากยิ่ง แต่ด้วยความเพียรและแรงสนับสนุนจากคณะสงฆ์และสาธุชนล้านนา จึงทำให้พระมหาทุกรูปได้สำเร็จการศึกษาประโยคต่างๆ มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายสลากภัตแด่คณะสงฆ์ ณ ศาลาหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ โดยสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำถวายสลากภัตแด่คณะสงฆ์และน้อมถวายสลากภัตร่วมกัน ซึ่งงานบุญฉลอง 37 ปีธุดงคสถานล้านนาในวันนี้ ได้มีสาธุชนจาก 9 จังหวัดภาคเหนือ มาร่วมงานบุญอย่างคับคั่ง และทุกท่านต่างมีความปลื้มปิติที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและที่ธุดงคสถานบ้านหมี่ได้ร่วมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวศึกษาหนองม่วงที่จังหวัดลพบุรีค่ะได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้ร่วมนั่งสมาธิในโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลกค่ะ พระอาจารย์จากธุดงคสถานบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีได้นำนักเรียนจากวิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวศึกษาหนองม่วงระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพร่วมนั่งสมาธิในโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลกโดยก่อนที่จะได้นั่งสมาธิร่วมกันพระอาจารย์ได้บรรยายธรรมถึงความสำคัญของสมาธิก่อนที่จะได้นำนักเรียนร่วมนั่งสมาธิและอธิษฐานจิตเพื่อสร้างความสงบสุขภายในค่ะซึ่งคุณครูนะคะและนักเรียนก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทุกคนตั้งใจนั่งสมาธิเพื่อส่งชื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสถิติโลกกับ Guinness World Records ค่ะ และจากการลงพื้นที่ของคณะพระอาจารย์ในครั้งนี้ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากผู้บริหารสถานศึกษาซึ่งทางโรงเรียนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการนั่งสมาธิที่มีผลต่อสภาพจิตใจของนักเรียนทำให้มีความอ่อนโยนมีความมุ่งมั่นและมีสติในการเรียนจึงได้ให้การสนับสนุนให้เด็กนักเรียนเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะโดยวัดพุทธบาลีประเทศอินโดนีเซียร่วมกับ The Istana สถานที่ปฏิบัติธรรมริมทะเลจัดงานจุดเทียนเพื่อสันติภาพโลกโดยมีผู้เข้าร่วมจากทั่วโลกเกือบ 600 ท่านค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์จำนวน 6 รูปพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และผู้นำบุญจากประเทศไทยได้ร่วมกันเตรียมอุปกรณ์สำหรับจัดงานในครั้งนี้โดยคุณเดวิดฮานบาร์เกอร์เจ้าของสถานที่ The Istana และทีมจัดงานได้ร่วมประชุมร่วมกันเพื่อนัดแนะกำหนดการจัดเตรียมงานค่ะ และเมื่อถึงวันงานอาสาสมัครเยาวชนชาวท้องถิ่นชาวต่างชาติพร้อมด้วยคณะสงฆ์จากวัดพุทธบาลีและทีมงานจากทางประเทศไทยก็ได้ร่วมกันจัดสถานที่พร้อมรองรับสาธุชนกว่า 600 คนโดยใช้เวลาเพียง 4 ชั่วโมง จากนั้นสาธุชนชาวท้องถิ่นและชาวต่างชาติที่อาศัยในเกาะนี้รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างทยอยลงทะเบียนเข้างานซึ่งภายในงานก็มีกิจกรรมให้ทุกท่านได้ผ่อนคลายร่างกายให้สบายอีกทั้งยังมีเสียงดนตรีโบราณบรรเลงพาใจของทุกท่านให้มาอยู่ในความสบายค่ะซึ่งผู้เข้าร่วมงานก็ได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการปฏิบัติธรรม จากนั้นพระครูธีรยานวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพุทธบาลี ได้แนะนำให้ทุกท่านทราบว่า สันติภาพโลกไม่ได้เกิดขึ้นจากที่ไหน แต่เกิดจากใจของเรา ก่อนที่จะได้ส่งต่อความสุขภายใน เราจะต้องทำความสุขความสว่างให้เกิดขึ้นภายในใจก่อน ก่อนที่จะได้จุดความสว่างเป็นสัญลักษณ์ ส่งต่อความสว่างจากภายในสู่โลกทั้งใบผ่านแสงเทียน พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้หลับตากลั่นกายวาจาใจให้ใสสว่าง ซึ่งการนั่งสมาธิเพื่อสันติภาพโลกในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากกษัตริย์ของเมืองตาบานัน ผู้อนุเคราะห์สถานที่ในการจัดงานครั้งต่อไป ร่วมนั่งสมาธิด้วยค่ะ โดยท่านได้บอกว่าอยากให้จัดงานรวมคนนั่งสมาธิแบบนี้ที่เมืองของท่าน และเมื่อถึงเวลาสว่างท่านประธานสงฆ์และคณะสาธุชนก็ได้ร่วมจุดเทียนส่งต่อความสว่างจากภายในสู่ภายนอก ทั้งยังได้รับฟังบทเพลงแสงเทียน และเมื่อเราสว่างโลกก็สว่างด้วย นอกจากนี้ทุกท่านยังแผ่เมตตาตามเสียงของท่านประธานสงฆ์และร่วมกันอธิษฐานจิตให้สันติภาพโลกที่แท้จริงเกิดขึ้นค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและทางด้านวัดพระธรรมกายนอร์ทสวีเดนประเทศสวีเดนได้จัดโครงการสอนสมาธิ One Day Meditation Retreat ค่ะ โดยครั้งนี้มีชาวสวีเดน 8 คน ชาวบราซิล 1 คน และชาวไทย 6 คน เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ภาสุระทันตมโน ได้มาแนะนำและให้ความรู้เกี่ยวกับการนั่งสมาธิ โดยพระอาจารย์ได้อธิบายความรู้เกี่ยวกับสมาธิ และเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมโครงการ ได้สอบถามข้อสงสัยในการทำสมาธิ ก่อนที่พระอาจารย์จะได้นำนั่งสมาธิ ซึ่งผู้เข้าร่วมงานทุกท่านค่ะ ต่างก็ให้ความร่วมมือกับการนั่งสมาธิเป็นอย่างดี เพราะนั่งแล้วรู้สึกสบาย ผ่อนคลาย และภายหลังจบโครงการทุกท่านค่ะ ก็ต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับฟังบรรยาย และได้ฝึกสมาธิ ถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาร่วมกิจกรรมอีกในครั้งต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ ที่วัดพระธรรมกายแคนซัส ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ได้จัดงานบุญพิธีอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และพิธีถวายข้าวสารค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชน ได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรภูเวียงคำนครเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนประธานนำกล่าวก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ ส่วนในภาคบ่ายค่ะเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา จากนั้นประธานบุญพิธีก็ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้ร่วมกันสวดมาติกา ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล โดยมีประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรสุวรรณโพธรายบัว พร้อมกันนี้สาธุชนทุกท่านก็ได้น้อมนำผ้าบังสุกุลจีวรถวายแด่คณะสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบังสุกุลจีวร ต่อมาเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญข้าวสาร โดยมีกัลยาณมิตรพัสดาศูนย์ดาราเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ซึ่งในการนี้ค่ะคณะประธานและสาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ตามลำดับค่ะ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันรับฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์กฤษดาธรรมกิติโกด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้นะคะ BoonNews ก็มี Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติด Top 10 บ้างค่ะ สำหรับ Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับ 1 นครหลวง 10 อันดับ 2 นครหลวง 1 อันดับ 3 นครหลวง 6 อันดับ 4 นครหลวง 17 อันดับ 5 นแก้วภูทร 9 อันดับ 6 นครหลวง 9 อันดับ 7 นครหลวง 12 อันดับ 8 นครหลวง 16 อันดับ 9 นครหลวง 11 และอันดับ 10 นครหลวง 7 ค่ะ ส่วน Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะ อันดับ 1 จังหวัดขอนแก่น อันดับ 2 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับ 3 จังหวัดมหาสารคาม อันดับ 4 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับ 5 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับ 6 จังหวัดลำพูน อันดับ 7 จังหวัดชลบุรี อันดับ 8 จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับ 9 จังหวัดลำปาง และอันดับ 10 จังหวัดศรีสะเกษค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันด้วยค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารครบ 139 ปีด้วยยอดสวด 5,759,139,139 จบ ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ สวดแล้วนะคะ สามารถส่งยอดสวดได้ที่ www.forbrighterworld.com ค่ะ
ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมสร้างมหากาลทานพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ วัดและศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศโดยมีกำหนดการดังนี้ สัปดาห์ที่ 3 วันพุธที่ 15 พฤศจิกายนได้แก่ ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดน่าน วันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายนได้แก่ วัดหนองกินเพลจังหวัดอุบลราชธานี วัดแม่ลายจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรี ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษ ศูนย์อบรมเยาวชนคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหมกรุงเทพมหานคร ศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดงจังหวัดสระบุรี วันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายนได้แก่ ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ ธุดงคสถานชุมพรจังหวัดชุมพร ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลา ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมจังหวัดนครปฐม ศูนย์ปฏิบัติธรรมเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ ธุดงคสถานนครธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช ธุดงคสถานแก่นตะวันจังหวัดขอนแก่น ธุดงคสถานบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ธุดงคสถานชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ธุดงคสถานนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแม่สวยจังหวัดเชียงราย ศูนย์ปฏิบัติธรรมสกลนครจังหวัดสกลนคร ศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ตจังหวัดภูเก็ต ธุดงคสถานชลบุรีจังหวัดชลบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมสระบุรีจังหวัดสระบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมยโสธรจังหวัดยโสธร ศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนลำดวนสวรรค์จังหวัดกาฬสินธุ์ ธุดงคสถานลำพูนจังหวัดลำพูน ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสงจังหวัดอุทัยธานี ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครนายก จังหวัดนครนายก ธุดงคสถานร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ธุดงคสถานแก้วนวลแดง จังหวัดนครราชสีมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย จังหวัดเลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 083 540 6603
และทั้งหมดนี้นะคะคือข่าวสารงานบุญที่ BoonNews ได้รวบรวมนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และเราปิดท้ายข่าวบุญวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตกับบทที่ว่า อภิฏฐเรถะกาลยาเน ควรใฝ่หาแต่ความดี สำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว BoonNews ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ